สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เบิ่งค่ะมื้อนี้ยายอยู่ไสเบิ่งได้อค่ะ อยู่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ What they call this place?
Um, not sure. Glenshilane Forest.
เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องมีน้ำสายน้ำลำธารธรรมชาติยังดีแท้นะคะพี่เนี่ยก็สิมาย่างเบิ่งมันมีที่เก็บเห็ดบ่มาหาลาดลาวไว้เนาะเพิ่นให้เก็บบ่เพื่อเก็บแล้วเพิ่นสิจับหัวก็บ่จัก <laughs> มาเบิ่งลาดลาวกันเนาะอ้า <laughs> What you do with the smile? <laughs> ฝรั่งสิล่มฝรั่งลงไปในน้ำเกือบล่มคุบหินอยู่ในน้ำ They have fish. เสียงนก เสียงน้ำลำธารอันนี้น่าสิเป็นอันขึ้นฉ่ายป่าค่ะพ่อพี่น้องนี่ Wild celery. This one. ไปเบิ่งดูสิมีเห็ดมีอะไรให้หาบ่คะเพราะฝนเพิ่นก็ตกชุ่มชื้นเนาะค่ะ บรรยากาศเพิ่นสิชื้นตลอดอันนี้ดอกไม้มันจะมีดอกกระเทียมป่าเนาะค่ะพ่อพี่น้องยายก็บ่รู้ดอกจะเป็นแนวใดนี่นะดอกอิหยังยายก็บ่จักคือกัน เป็นแนวใดดอกกระเทียมป่าเนี่ย อันนี้น่าสิแม่นนี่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 เนี่ยได้เห็นอยู่ใน YouTube เพิ่นไปเก็บกันเนาะค่ะ นี่จั่งแต่ป่าต้นดอกกระเทียมนี่พี่น้องก็เก็บอันนี้เพิ่นสิจับเขาบ่ฮึเก็บเบิ่งกันเด้อค่ะพ่อพี่น้องบ่จับดอกเนาะ อืม นี่ค่ะ เก็บจักกำหนึ่งยายจะไปผัดเบิ่ง มันแซ่บยายสิมาเก็บอีกเนาะ <laughs> มันก็สิบ่จับดอกเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เพิ่นจับก็ให้เพิ่นไปจับตาฝรั่ง <laughs> ยายก็ว่าเพิ่นเล่นไปซั้นล่ะ อันนี้ผักกูด เห็นเพิ่นพากันไปเก็บอยู่นี่ เอาซะบ่ บ่เอาดอกเนาะ ยายบ่จัก แต่กระเทียมยายจักอยู่
What is it?
Wild garlic. You smell? Stir fry tonight. Hmm. I stir fry with uh, what we have. ใส่ผัดกะเพราหมู งามเนาะนี่ แต่พ่อเขาเจ้าไปเก็บกัน หัวมันสิเป็นจั่งใดเนาะบัดนี้ <laughs> สิมีหัวบ่น้อ ต้นเฟิร์นหรือว่าต้นอะไรนี่คะ หรือผักกูดบ่คะเพิ่นเอิ้นกันนี่ เห็นบ่คะน่ะกำลังป่งขึ้นมา อืม แถวนี้มันต้นบ่งามเนาะค่ะพ่อพี่น้อง แต่ว่าก็เต็มอยู่นะ ต้นกระเทียมป่า ยายก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ตุ้น UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ